นะครับ เนื่องจากมีสภาพอากาศแปรปรวนให้กรมอุตุนิยมแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องสภาพอากาศแปรปรวนและมรสุมทางด้านภาคใต้ ให้ดีนะครับแล้วก็มีการสั่งการเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่า จะอากาศจะขึ้นสู่ภาวะปกติแล้วก็ตามที เป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นให้กำชับให้ดูแลเรื่องจำนวนคนที่อยู่บนเรือนะครับเรื่องชูชีพเรื่องความปลอดภัยพื้นฐาน ก็อย่าประมาทนะครับ เรื่องที่3คือเรื่อง เมื่อสักช่วงเวลา1 เดือนที่ผ่านมามีเรื่องพูดกันมากเรื่องของ กำลังผลิตข้าวต่อไร่ของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะต่ำ นะครับก็มีการสั่งการให้กระทรวงเกษตร เตรียมเมล็ดข้าวพันธุ์ใหม่คุณภาพดี เพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรก่อนถึงฤดูการปลูกข้าวนาปีปีหน้า นะครับกระทรวงเกษตรเองจริงๆแล้วต้องยอมรับนะครับว่าท่านทำงานไว้เยอะ แล้วยังไม่มีการชี้แจงรู้สึกว่าเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการประกาศข้าวพันธุ์ใหม่อีกหลายพันธุ์ นะครับแล้วมีการใช้เกษตรแม่นยำในการใช้ปุ๋ย ให้ตรงสูตรเพื่อเพิ่มผลผลิตในระยะสั้นอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็บอกท่านไปว่าน่าจะมีการแถลงการให้เยอะกว่านี้พี่น้องจะได้สบายใจว่า ข้าวของเราเนี่ยผลิตผลก็ไม่ได้ต่ำมากนัก นะครับ เรื่องที่4ให้กระทรวงเกษตรให้กระทรวงการคลังขยายระยะเวลาการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับการบริจาคเงิน หรือทรัพย์สินให้แก่กองทุนเพื่อ ความเสมอภาคทางด้านการศึกษาหรือกสศ นะครับเพื่อช่วยเด็กที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้ามาอยู่ในระบบการศึกษานะครับ เรื่องที่5เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าทางครม.ได้อนุมัติตามที่สภาพัฒน์เสนอให้เข้ากับองค์กรเป็นสมาชิก OECD หรือ พวก กลุ่มประเทศเศรษฐกิจที่พัฒนานะครับซึ่งใช้เวลาอีก 3-4 ปีกว่าจะได้เข้าแต่ว่าในขั้นแรกที่ผมเรียนไปแล้วตอนที่ผมไปญี่ปุ่นว่าทางญี่ปุ่นเองก็เชิญเราเข้าเป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ในการเข้าประชุมในปีหน้าด้วย นะครับแล้วคณะรัฐมนตรีมีความเห็นชอบต่อพรบงบประมาณปี 2567 นะครับที่กฤษฎีกาตรวจสอบแล้วเพื่อส่งไปยังสภา นะครับ คณะกรรมการไตรภาคีเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงนะครับจะมีการประชุมอีกครั้งในต้นปีหน้าภายในเดือน มกราคมนะครับเพื่อกำหนดอัตราใหม่ นะครับเพื่อพยายามทำให้สูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่ และประกาศใช้ให้ได้เดือนมีนาคมใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะไม่จำเป็นต้องขึ้น ปีละหนนะครับก็สามารถมาดูได้อีกทีหนึ่งก็อาจจะไปดูตามรายอำเภอหรือรายอาชีพจริงๆที่สามารถทำให้พี่น้องได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับ แล้วก็บ่าย วันนี้ เดี๋ยวผมจะไป ดูเรื่องยาเสพติด นะครับพูดคุยเรื่องยาเสพติดที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเป็นวาระแห่งชาตินะครับมีหน่วยงานทุกหน่วยงานเข้าร่วมประชุม แล้วก็เสร็จแล้วก็จะรีบไปที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสที่ ทั้งหมดเลยเนี่ย3-4 จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะมีหลายหลายครอบครัวหลายหลายหมื่นครอบครัวที่เดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมฉับพลัน นะครับจากร่องความกดอากาศต่ำที่เข้ามาแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มคลี่คลายไปแล้วน้ำก็สามารถระบายได้ลงทะเลไปแต่ก็ยังมีความเสียหายอยู่ก็จะไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและให้กำลังใจกับหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือนะครับเสร็จแล้วจากนราธิวาสก็จะบินเข้าภูเก็ตนะครับถึงประมาณ 6 โมงเย็นไปทานข้าวกับ ท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียซึ่งท่านมาภูเก็ตเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเพราะเราสนิทกันก็จะไปพูดคุยกันในวงเล็กนะครับ ในด้านตั้งคณะกรรมการไทยมาเลเซียด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าชายแดนการเกษตรการท่องเที่ยวและความมั่นคง นะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกซึ่งขณะนี้กำลังรอแบบทำ EIA อยู่ นะครับเรื่องการท่องเที่ยว two countries one destination ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจากการที่เราได้มีการปรับเรื่องของการ เข้าเมืองจากมาเลเซียเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวจากมาเลเข้ามาปีวันหนึ่งเนี่ยตอนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจาก10,000 คนกลายเป็น 30,000 คนซึ่งเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากนะครับ จริงๆแล้วเราเองเราก็ต้องช่วยดูตรงนี้ด้วยเหมือนกันว่าของเขาเองเขาก็ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวไทยเข้าไปเลย เราก็จะมาช่วยกันโปรโมทนะครับทำทั้งสองประเทศเพื่อทำให้ภูมิภาคนี้เจริญขึ้น ทางตอนเหนือของมาเลกับตอนใต้ของประเทศไทย นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พูดคุยเรื่องสถานการณ์ชายแดนภาคใต้แน่นอนเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากโดยมี ท่านรองเลขาสมชท่านชัดชัยเป็นประธาน นะครับก็จบเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวขอให้ทาง ท่านโฆษกรัฐบาลเป็นผู้แถลงนะครับ อ๋อฉายานายกครับก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกคนก็ต้องทุกๆปีก็มีฉายาก็ เป็นเรื่องเป็นสีสันนะครับฉายาคืออะไรนะนายกเซลแมนก็ทราบอยู่แล้วเพราะผมก็ประกาศตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้ว stand ชินนี่เป็นคำควบกล้ำระหว่างไทยกับ ภาษาอังกฤษหรือเปล่า stand-in
Stand-in
คุณอธิบายผมฟังให้แปลว่าอะไรผมจะได้ตอบได้ผมเองก็เข้าใจหลวมๆอะ
ก็มีการมองว่า
ถามได้เลยครับไม่เป็นไรครับถามได้เลยครับจะได้ตอบได้ถูกต้องครับ
เป็นลักษณะของการ standby ว่าอาจจะมีคุณเป็นเงาของคุณอุ๊งอิ๊งเข้าเผื่อนะคะก็นโยบายบางส่วน
อ๋อโอเคครับ ครับครับก็ วันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบ4 ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบ4 ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand ชินคือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับก็เข้าใจไม่ได้คิดอะไรครับ นะครับก็
ฉายาของปลานะคะพี่
แกงส้ม
แกงส้มผลัก
ผลัก
ผลักตัว
ผมไม่ค่อยคำว่าผลักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาหลักแกงส้มแกงส้มก็เป็นแกงซึ่งมีรสชาติดีนะครับผมดูว่าเป็นเราก็รวมกันหลายพรรคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รสชาติแกงส้มก็มีทั้ง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหมครับผมว่ารัฐมนตรีทุกคนก็ครบเครื่องพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ผมมองไปลักษณะนั้นมากกว่านะครับ
มีนัยยะว่าอาจจะแบบว่าถูกพรรคก้าวไกลเราไป
ระยะว่า
แซงพรรคก้าวไกลตอนช่วงแรกๆ
คำว่าแกงหมายความว่า แกล้งอ๋อ ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเราก็โหวตให้นะครับตอนที่นั่นเราก็โหวตให้แต่ไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถคอยได้9 เดือน10 เดือนตามที่เขาบอกก็ต้องทำหน้าที่กันไปนะครับประเทศคอยไม่ได้ นะครับไม่ได้แกล้งแน่นอนแล้วก็ยืนยันตามที่ผมพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ ก่อนเข้ารับตำแหน่งเองก็บอกอยู่แล้วว่าพร้อมสนับสนุนตรงนั้นถ้าเกิดสามารถทำได้
ท่านนายกก็จะรักษาบรรยากาศ การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนี้อยู่4 ปีใช่ไหมคะตามความตั้งใจ
ผมว่าผลงานของเรามากกว่านะครับแล้วก็ดูที่ความตั้งใจของรัฐมนตรีทุกท่านไม่ได้มองแยกว่าเป็นรัฐมนตรีจากพรรค ไหนเป็นพรรคไหนนะครับเราดูผลงานเป็นหลักของทุกๆรัฐมนตรี แล้วก็เอาผลงานเป็นที่ตั้ง
ไอ้314เสียงนี่แปลว่าอาจจะไม่มีปรับอะไรพรรคอื่นพรรคอะไรออกแล้วใช่ป่ะ
อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับแต่วันนี้เรามีความสุขอยู่แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่าน และจากทุกพรรคได้ทำงานเต็มที่ผมว่าตระหนักดีที่ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนก็ให้ข้อคิดตลอดเวลาว่า มีปัญหาตรงไหนต้องแก้ไขตรงไหนต้องปรับปรุงอย่างไรผมเชื่อว่าก็เป็นแรงกระตุ้นให้กับรัฐมนตรีทุกคนทุกพรรคนะครับช่วยกันทำงานอยู่แล้วนะครับตรงนี้
ท่านนายกคะแต่การที่จะมีพรรคใดเข้ามาเพิ่มในรัฐนาวาเนี่ยท่านนายกก็พร้อมที่จะพิจารณาใช่ไหมคะ
ไม่ได้คิดครับตอนนี้ไม่ได้คิดครับเพราะว่าผมเชื่อว่า314เสียงณวันนี้ณตอนนี้เราก็ทำงานกันได้ดีอยู่ นะครับเมื่อกี้มีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรเราก็คุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับเน้นเอาผลงานเป็นที่ตั้ง วันนี้เราโอเคอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงมีข่าวแบบปรับครม.
ในที่ประชุมครม. มีการ
ผมไม่ทราบผมไม่ได้เป็นคนให้ข่าว นะครับผมหน้าที่ตอบคำถามอย่างเดียวนะครับ
ถ้าจะมีเพิ่มก็ไม่ติดค่ะ
วันนี้แฮปปี้อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้ว314เสียงจาก500เสียงเพียงพอต่อการบริหารจัดการแผ่นดินรัฐมนตรีทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ นะครับก็ต้องปรับกันไปนะครับไม่เห็นด้วยด้วยกันหมดแต่ว่าเรามีการพูดคุยกันอย่างผู้ใหญ่ นะครับ
วัด KPI ยังไงคะกับคณะรัฐมนตรี
โอ้โหแต่ละกระทรวงแต่ละคนก็มีเรื่องที่ต้องทำต่างกันไปนะครับคงพูดลำบากนะครับเราเน้นเรื่อง วัดผลงานเอาระยะเวลามาเป็นตัวจับนะครับไม่ใช่พูดลอยๆนะฮะ
วันนี้มีการขอคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการอภิปรายไหมคะอภิปรายเรื่องงบประมาณไหมคะมีการกำชับในที่ประชุมคร ม.เป็นพิเศษไหมคะเรื่องการอภิปรายงบประมาณ
ไม่มีครับไม่ได้มีกำชับเป็นพิเศษครับ
ท่านนายกไม่ได้สั่ง
นายกค่ะแต่ว่าถ้าได้สัก25 เสียงจากประชาธิปัตย์นี้จะดีขึ้นไหมคะ
ในแง่ของตัวเลขก็อาจจะดีขึ้นแต่ในแง่ของต้องมาแบ่งต้องมาเกลี่ยกระทรวงกันใหม่มันก็ลำบากขึ้นนะครับมันไม่ได้ดีหมดหรอกครับนะครับแต่อย่างยึดคำที่ผมพูดไว้แล้วกันวันนี้314เสียงพอแล้ว นะครับแล้วรัฐมนตรีทุกท่านก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว นะครับผลงานก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ
ท่านนายกคะ พรปีใหม่ ค่ะ
ก็ ช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนกันนะครับวันศุกร์นี้ก็วันหยุดแล้ว ก็ขอให้เดินทางกลับไปเยี่ยมพี่น้องญาติพี่น้องกันที่ต่างจังหวัดนะครับเวลาเดินทางไปก็ขอให้ระมัดระวังในการขับขี่รถ นะครับถ้าอย่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับรถ นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดอะไรขอให้สมดังที่คิดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ
นายกเรื่องวันหยุดวันที่1หลายคนเนี่ยก็บอกว่าวันที่1ที่แบบได้วันหยุดแค่วันที่1พอมาวันที่2ก็ ติดต่อ